สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การสำรวจข้อมูลเชิงลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมาก เป็นเรื่องเอ่อแผนงานระดับประเทศเลยค่ะ ว่าด้วยการขับเคลื่อนงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติ และศิลปกรรมในระดับจังหวัดค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เอกสารชุดนี้ก็มาจากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผที่เราเรียกกันนะครับ จริง ๆ แล้วมันก็เหมือนเป็นพิมพ์เขียวหรือเป็นกรอบแนวทาง ว่าเราจะดูแลมรดกต่างๆ ของเรายังไง ทั้งธรรมชาติวัฒนธรรมที่มันมีอยู่ตามท้องถิ่นต่างๆ ทั่วไทยเลยครับ
ค่ะ ฟังดูก็เป็นเรื่องที่ทั้งใหญ่แล้วก็สำคัญมากเลยนะคะ เออก่อนอื่นเลยค่ะคำว่าสิ่งแวดล้อมศิลปกรรมเนี่ย มันหมายถึงอะไรบ้างคะ คือแค่วัดหรือโบราณสถานเก่าๆหรือเปล่า แล้วทำไมเราต้องมีแผนระดับจังหวัดมาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะด้วยคะ
ครับ คือคำนี้จริง ๆ ความหมายมันกว้างกว่าที่เราอาจจะคุ้นๆกันนะครับ สิ่งแวดล้อมศิลปกรรมเนี่ยไม่ใช่แค่วัดเก่าโบราณสถานอะไรแบบนั้นเท่านั้นนะครับ แต่จริงๆ คือรวมทุกอย่างที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วมันมีคุณค่า ไม่ว่าจะทางศิลปะ วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ โบราณคดี หรือสถาปัตยกรรมก็ได้ครับ อาจจะเป็นตึกเก่า ตลาดชุมชนโบราณ หรือแม้แต่เอ่อสภาพแวดล้อมที่มันเกี่ยวข้องกันด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนคำถามที่ว่าทำไมต้องมีแผนระดับจังหวัด ก็เพราะว่าไอ้สมบัติเหล่านี้ของเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่ในกรุงเทพไงครับ มันกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยทั้งในเมืองในชนบท และหลาย ๆ ที่ก็กำลังเอ่อเจอปัญหาความเสี่ยงจากการถูกทำลาย เสื่อมโทรม หรือการพัฒนาที่อาจจะไม่เหมาะสมนัก การมีกลไกในระดับท้องถิ่นเนี่ยก็เลยจะช่วยให้การดูแล ปกป้อง คุ้มครอง มันใกล้ชิดขึ้นแล้วก็ทันท่วงทีมากขึ้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่มองตัววัตถุหรืออาคาร แต่เป็นภาพรวมทั้งหมดที่มีเรื่องราว มีวัฒนธรรมอยู่ แล้วการมีแผนระดับจังหวัดก็เหมือนกับว่าเอ่อส่งต่อความรับผิดชอบ ให้คนในพื้นที่เข้ามาดูแลสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเขามากขึ้น ให้การอนุรักษ์มันจับต้องได้จริง
ใช่ครับ ใช่เลย
ๆ งั้นเรามาลองดูกันค่ะว่าที่มาที่ไปแล้วก็กลไกของแผนเนี้ยจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ จุดเริ่มต้นจริง ๆ เลยต้องย้อนไปนิดหนึ่งครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตอนนั้นคณะรัฐมนตรีหรือครมเนี่ยมีมติเห็นชอบในหลักการวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ให้มีการพัฒนาระบบการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมศิลปกรรม ให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น แล้วหัวใจสำคัญที่เน้นกันตอนนั้นเลยก็คือการดึงเอ่อประชาชนในท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมอย่างจริงจังครับ
ค่ะ แสดงว่าแนวคิดหลักเลยก็คือ ไม่ใช่แค่ให้ส่วนกลางลงไปสั่งสั่งสั่ง แต่ต้องการให้คนในพื้นที่รู้สึกจริง ๆ ว่านี่คือของของเขา แล้วก็มีบทบาทในการดูแลมรดกในบ้านตัวเอง
ถูกต้องครับใช่เลย เพราะว่าปัญหาที่มันเกิดกับแหล่งศิลปกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรุดโทรมหรือบางทีมีตึกใหม่มาสร้างบังวิว หรือมีการบุกรุก หรือแม้แต่การบูรณะที่อาจจะ เอ่อไม่ค่อยถูกต้องนัก ปัญหาพวกนี้มันเกิดในพื้นที่ถูกไหมครับ
ค่ะ
การมีคนในท้องถิ่น หรือมีหน่วยงานระดับจังหวัดที่เขาเข้าใจปัญหา เข้าใจบริบทสังคมวัฒนธรรมเนี่ย มันน่าจะนำไปสู่การแก้ไขป้องกันที่มันมีประสิทธิภาพมากกว่า
แล้วกลไกหลักๆ ที่แผนนี้สร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้ก็คือ การตั้งหน่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่นในแต่ละจังหวัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นคือหัวใจสำคัญเลยครับ มีการตั้งหน่วยนี้ขึ้นมาใน เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับ
โอ้โห เจ็ดสิบหก จังหวัดเลย
ครับ ยกเว้นกรุงเทพ ซึ่งเขาก็มีกลไกของกทมดูแลอยู่แล้ว หน่วยนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นหน่วยปฏิบัติการด่านหน้าเลยครับ ขับเคลื่อนงานอนุรักษ์ในพื้นที่จริง ๆ ส่วนสผที่เป็นหน่วยงานกลางก็จะดูภาพรวมกำหนดนโยบาย สนับสนุนองค์ความรู้ งบประมาณ หรือสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงจังหวัดต่างๆ แต่ว่าการลงมือทำจริงๆเนี่ยอยู่ที่หน่วยอนุรักษ์ท้องถิ่นนี้แหละครับ
แล้วใครเป็นคนขับเคลื่อนหน่วยอนุรักษ์เหล่านี้ล่ะคะ โครงสร้างการทำงานของเขาเป็นยังไง
อ๋อ คนขับเคลื่อนหน่วยเหรอครับ คือจริง ๆ แล้วหน่วยไม่ได้ทำเองคนเดียวนะครับ เขาจะมีเอ่อคณะกรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติ และศิลปกรรมประจำจังหวัดคอยกำกับดูแลอีกที
อ๋อ มีคณะกรรมการอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ ชุดนี้สำคัญมากเพราะว่าองค์ประกอบของกรรมการเนี่ยเขาออกแบบมาให้หลากหลายเลย เพื่อให้เกิดมุมมองที่รอบด้าน แล้วก็มีพลังในการประสานงานด้วย ประธานก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีผู้แทนจากอบจ เทศบาล อบต ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่โดยตรง มีผู้ทรงคุณวุฒิในท้องถิ่น อาจจะเป็นนักประวัติศาสตร์ นักโบราณคดี สถาปนิก หรือปราชญ์ชาวบ้านก็ได้ครับ
อืม
มีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนในพื้นที่ แล้วก็มีผู้นำชุมชน หรือตัวแทนภาคประชาชนด้วย
โห ฟังดูแล้วคือรวมเอาแทบทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในจังหวัดมาไว้ด้วยกันเลยนะคะเนี่ย การมีท่านผู้ว่าเป็นประธานก็น่าจะทำให้มีพลังในการขับเคลื่อนพอสมควรเลยนะคะ
ครับ แน่นอนครับ การมีผู้ว่าเป็นประธานเนี่ยช่วยเรื่องการสั่งการ การประสานงานกับส่วนราชการอื่น ๆ ในจังหวัดได้เยอะมาก
ค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งอาจจะมีคำถามไหมคะว่า เอ๊ะ มันจะทำให้เรื่องอนุรักษ์กลายเป็นแค่วาระหนึ่งของผู้ว่าหรือเปล่า หรืออาจจะถูกเรื่องการเมืองอื่นๆ กลบทับไปไหมคะ
อ่าเป็นข้อสังเกตที่ดีครับ ก็น่าคิดเหมือนกัน แน่นอนว่าการมีผู้ว่าเป็นประธานช่วยได้เยอะ แต่ก็อย่างที่ว่าครับ ความต่อเนื่องหรือน้ำหนักความสำคัญที่ให้เรื่องนี้ ก็อาจจะขึ้นอยู่กับนโยบายหรือความสนใจของผู้ว่าแต่ละท่าน แต่ละช่วงเวลาด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามโครงสร้างที่มันมีผู้แทนจากหลายส่วน ทั้งท้องถิ่น วิชาการ ประชาสังคมเนี่ย มันก็เป็นกลไกที่ช่วยคานอำนาจแล้วก็ให้ข้อมูลรอบด้านได้นะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝ่ายบริหารอย่างเดียว
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้พอมีหน่วยงานแบบนี้ครบทุกจังหวัดเลย มันก็ดูเป็นเครือข่ายที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วเขาเชื่อมโยงการทำงานกันยังไงคะ
ครับ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเพื่อให้การประสานงานมันคล่องตัวขึ้น เขามีการจัดกลุ่มจังหวัดด้วยครับ แบ่งเป็น สิบแปด กลุ่มทั่วประเทศเลย แล้วแต่ละกลุ่มก็จะมีจังหวัดหนึ่งทำหน้าที่เป็นจังหวัดแกนนำ
อ๋อ มีแกนนำกลุ่ม
เนี่ย หรือกลุ่มภาคกลางตอนล่าง เพชรบุรีอาจจะช่วยประสานประจวบ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร หรือทางใต้ ภูเก็ตก็เป็นแกนนำกลุ่มอันดามัน ช่วยให้การสื่อสารนโยบายหรือการช่วยเหลือกันระหว่างจังหวัดในกลุ่ม มันง่ายขึ้นครับ
อืม การจัดกลุ่มแบบนี้น่าจะช่วยลดภาระของสผได้เยอะเลยนะคะ ที่ไม่ต้องติดต่อตรงกับทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด
ใช่ครับครับ
แล้วบทบาทหน้าที่แบบชัดๆ เลยของคณะกรรมการกับตัวหน่วยอนุรักษ์ในแต่ละวันแต่ละปีเขาต้องทำอะไรกันบ้างคะ
ครับ ถ้าให้เห็นภาพนะครับ คณะกรรมการเนี่ยเปรียบเหมือนเป็นเอ่อสภาที่ปรึกษา หรือเป็นมันสมองด้านการอนุรักษ์ของจังหวัด หน้าที่หลักๆ เลยคือต้องประชุมหารือกันอย่างน้อยปีละ สาม ครั้งนะครับ
ค่ะ ปีละสามครั้ง
เพื่อติดตามสถานการณ์ว่า เอ๊ะ แหล่งศิลปกรรมในจังหวัดเราเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น มีข้อเสนอแนะในการแก้ไขยังไง หรือพิจารณาให้ความเห็นชอบแผนงาน โครงการที่จะทำกัน ส่วนหน่วยอนุรักษ์อะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด หรือทสจนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนแขนขาหรือฝ่ายปฏิบัติการมากกว่า
อ๋อ ลงมือทำ
ใช่ครับ ต้องลงพื้นที่สำรวจตรวจสอบสภาพ จัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้ สร้างจิตสำนึก สร้างเครือข่ายคนทำงานในพื้นที่ทั้งรัฐ เอกชนชุมชน แล้วก็พัฒนาระบบฐานข้อมูลของจังหวัดด้วย และที่สำคัญมาก ๆ คือ รวบรวมข้อมูลทั้งหมด รายงานผลการทำงาน ปัญหาอุปสรรคต่างๆ กลับไปให้สภทราบครับ
ค่ะ เรื่องข้อมูลนี่ก็น่าจะสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าไม่มีข้อมูลที่ดี การจะไปวางแผนอนุรักษ์หรือแก้ปัญหาอะไรมันก็คงจะยาก แผนนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องระบบข้อมูลมากน้อยแค่ไหนคะ
ให้ความสำคัญมากครับ เพราะถือเป็นเครื่องมือพื้นฐานเลย ทั้งสภเองเนี่ยเขาก็มีการตั้งศูนย์ข้อมูลกลางขึ้นมา เพื่อรวบรวมข้อมูลแหล่งสิ่งแวดล้อมศิลปกรรมทั่วประเทศ ซึ่งตอนเริ่มต้นเนี่ยก็มีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับ กว่า สามพัน แหล่ง
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็มีเป้าหมายที่จะพัฒนาให้มันสมบูรณ์ขึ้น ทันสมัย สืบค้นง่าย เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง ส่วนในระดับจังหวัดเอง หน่วยอนุรักษ์เฮนเดอร์ไซก็มีหน้าที่สำคัญเลยในการป้อนข้อมูลกลับมา ทั้งในรูปแบบรายงานผลการดำเนินงานประจำปี แล้วก็รายงานสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเป็นกรณีกรณีไป โดยต้องระบุให้ชัดเลยว่า แหล่งไหนกำลังมีปัญหา ปัญหาคืออะไร มีความเสี่ยงอะไรบ้าง แล้วได้ทำอะไรไปแล้ว หรือมีแนวทางแก้ไขยังไง
แล้วการรายงานสถานการณ์นี่ต้องลงรายละเอียดแค่ไหนคะ มีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ หลักๆ เลยคือเน้นข้อมูลที่จำเป็น แล้วก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับการอนุรักษ์ และแก้ไขปัญหาครับ เช่น สภาพความเสื่อมโทรมเป็นยังไง มีการบุกรุกพื้นที่ไหม มีโครงการพัฒนาอะไรใกล้ๆ ที่อาจจะส่งผลกระทบหรือเปล่า สิ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือ การใส่ข้อมูลที่ไม่จำเป็น หรือข้อมูลพื้นฐานทั่วไปของจังหวัดที่หาจากที่อื่นได้อยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
เช่นจำนวนประชากร หรือข้อมูลเศรษฐกิจรวมๆที่มันไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นโดยตรง หรือข้อมูลที่อาจจะละเอียดอ่อนเกินไป อย่างข้อมูลส่วนตัวของบุคคล ถ้ามันไม่จำเป็นจริง ๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาหาทางออกให้กับปัญหา ของแหล่งศิลปกรรมนั้นๆ ก็ควรหลีกเลี่ยงครับ
ชัดเจนค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องก็คือการทำงานทั้งหมดนี้ ทั้งสำรวจ จัดกิจกรรม ประชุมต่างๆ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ แผนนี้มีกลไกเรื่องงบประมาณสนับสนุนยังไงบ้างคะ
ครับ เรื่องงบประมาณนี่สภในฐานะหน่วยงานกลาง ก็จะจัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งให้ครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของหน่วยอนุรักษ์ท้องถิ่น งบนี้ก็จะครอบคลุมรายการที่จำเป็นจำเป็น เช่น ค่าเบี้ยประชุมกรรมการ ค่าเดินทางลงพื้นที่ ค่าตอบแทนวิทยากรเวลาจัดอบรม ค่าวัสดุอุปกรณ์สำนักงานอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่สภจะอนุมัติงบให้เนี่ย เขาก็จะมีคณะทำงานคอยพิจารณากลั่นกรองแผนงาน โครงการที่แต่ละจังหวัดเสนอเข้ามาก่อน ว่ามันสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ไหม มีความคุ้มค่าเหมาะสมหรือเปล่า
อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่ว่า ขอไปแล้วได้เลย ต้องมีเอ่อการพิจารณาจากส่วนกลางก่อน
ถูกต้องครับ
แล้วงบประมาณจากสภนี่ปกติเพียงพอไหมคะ หรือว่าหน่วยงานในจังหวัดต้องพยายามหาเพิ่มเติมเองด้วย
ครับ งบจากสภเนี่ยถือเป็นงบสนับสนุนตั้งต้นนะครับ แต่ในแผนเองก็เปิดช่องไว้เหมือนกัน ให้หน่วยอนุรักษ์ท้องถิ่น สามารถหาแหล่งทุนสนับสนุนเพิ่มเติมได้ด้วย เช่นอาจจะของงบประมาณจากอบจ หรือเทศบาลในพื้นที่ หรือไประดมทุนจากภาคเอกชน หรือทำโครงการร่วมกับองค์กรอื่นๆ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจนะครับ เพราะมันก็อาจจะหมายความว่า ศักยภาพในการขับเคลื่อนงานของแต่ละจังหวัดอาจจะไม่เข้ากันก็ได้ จังหวัดที่มีแหล่งทุนในพื้นที่เยอะ หรือมีความสามารถในการประสานงานดี ก็อาจจะทำกิจกรรมได้หลากหลายกว่าจังหวัดอื่น ๆ ครับ
นั่นสินะคะ ประเด็นเรื่องความเท่าเทียมในการเข้าถึงทรัพยากรนี่ก็น่าคิดต่อเหมือนกัน และสมมติว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาจริง ๆ ค่ะ เช่นเอ่อไปเจอว่ามีการลักลอบขุดค้นในแหล่งโบราณ หรือมีนายทุนจะมาสร้างตึกสูงบังวิวัฒน์เก่าอย่างเงี้ยค่ะ หน่วยอนุรักษ์กับคณะกรรมการจะเข้าไปจัดการเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างคะ ตามกลไกที่วางไว้
ครับพอมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยหน้าที่ของหน่วยอนุรักษ์ก็คือต้องรีบลงไปเก็บข้อมูลก่อนเลยครับ เก็บข้อเท็จจริงให้รอบด้านที่สุด แล้วก็นำเรื่องนี้เข้าไปที่ประชุมคณะกรรมการประจำจังหวัดทันที
ค่ะ
เพื่อช่วยกันวิเคราะห์ ระดมสมองหาทางออก ว่าจะแก้หรือจะยับยั้งปัญหานั้นได้ยังไง จากนั้นคณะกรรมการก็จะทำเป็นข้อเสนอแนะอย่างเป็นทางการ ส่งต่อไปยังหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการจัดการเรื่องนั้นๆ เช่น ถ้าเป็นการบุกรุกที่ดินโบราณสถาน ก็อาจจะต้องแจ้งกรมศิลปากร หรือถ้าเป็นเรื่องการก่อสร้างที่ผิดกฎหมายผังเมือง ก็ต้องแจ้งหน่วยงานท้องถิ่นที่ดูแลเรื่องนี้ไป
อ๋อ คือประสานต่อไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง
ใช่ครับ นอกจากนี้ถ้าเห็นว่าการแก้ปัญหานั้นๆ มันต้องอาศัยกิจกรรมหรือโครงการพิเศษ เช่น อาจจะต้องจัดเวทีรับฟังความคิดเห็น หรือต้องทำรั้วป้องกัน หรือต้องฟื้นฟูสภาพ หน่วยอนุรักษ์ก็สามารถเขียนโครงการเสนอขอรับงบประมาณสนับสนุนจากสผเพื่อมาดำเนินการเรื่องพวกนี้ได้ด้วยครับ
อืม ฟังดูเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างครบวงจรเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่การเฝ้าระวัง การวิเคราะห์ปัญหา การเสนอแนะทางออก ไปจนถึงการหาทรัพยากรมาช่วยแก้ปัญหา สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ ภาพรวมของแผนขับเคลื่อนงานอนุรักษ์ระดับจังหวัดนี้ก็คือ ความพยายามที่จะสร้างกลไกที่ให้ท้องถิ่นมีบทบาทนำในการดูแลมรดกของตัวเอง โดยมีส่วนกลางคอยสนับสนุนใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นการพยายามสร้างสมดุลนะครับระหว่างเอ่อ top down ก็คือนโยบายกรอบทิศทางการสนับสนุนจากส่วนกลางคือสผกับ bottom up ก็คือการลงมือปฏิบัติ การเฝ้าระวัง การแก้ปัญหาโดยคนในพื้นที่ ผ่านกลไกของหน่วยอนุรักษ์แล้วก็คณะกรรมการประจำจังหวัด โดยมีหัวใจสำคัญมาก ๆ เลยคือการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในท้องถิ่นครับ
ค่ะ ซึ่งเป้าหมายหลักๆ ก็เพื่อให้มรดกทางธรรมชาติและศิลปกรรมเหล่านี้ ได้รับการดูแลอย่างเข้าใจถึงคุณค่าที่แท้จริง แล้วก็สามารถดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืน ควบคู่ไปกับการพัฒนาที่ไม่เบียดเบียนกัน แล้วก็ที่สำคัญคือทำให้คนในสังคมโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆ ตระหนักถึงความสำคัญ แล้วก็รู้สึกหวงแหนสมบัติเหล่านี้ด้วย
ถูกต้องที่สุดเลยครับ เพราะว่าการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมศิลปกรรมเนี่ย มันไม่ใช่แค่การพยายามจะหยุดเวลาหรือเก็บของเก่าไว้ดูเฉยๆนะครับ แต่มันคือการรักษาความทรงจำร่วมของสังคมเอาไว้
อืม
รักษาอัตลักษณ์ของท้องถิ่นแล้วก็รักษารากฐานทางวัฒนธรรมที่ทำให้เราเป็นเรา ซึ่งทั้งหมดนี้มันคือต้นทุนที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ ในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่ทางวัตถุ แต่รวมถึงทางจิตใจและสังคมด้วยครับ
ค่ะ การมีโครงสร้าง มีแผนงาน มีกลไกที่ชัดเจนแบบนี้ ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่พอฟังมาถึงตรงนี้ มันก็มีคำถามชวนให้คิดต่อนะคะ
ครับเอ่อประเด็นที่น่าจะยังคงเป็นความท้าทายสำคัญในโลกความเป็นจริงนะครับ ก็คือถึงแม้จะมีโครงสร้างเหมือนกัน แต่ด้วยศักยภาพของคน งบประมาณบริบทการเมืองการสนับสนุนในแต่ละจังหวัดที่มันต่างกันมากเนี่ย ประสิทธิภาพและความเข้มแข็งของกลไกนี้ในแต่ละพื้นที่จะออกมาเหมือนกันหรือเปล่า ปัจจัยอะไรคือตัวชี้วัดความสำเร็จจริง ๆ ในการทำงานระดับจังหวัด
อืม นั่นสินะคะ
แล้วก็อีกคำถามที่อาจจะใหญ่ขึ้นมาอีกก็คือตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากนะครับ ความท้าทายใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจาก climate change การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือเทคโนโลยีดิจิทัลที่เปลี่ยนวิธีที่เราสื่อสาร รับรู้ข้อมูลไปหมด หรือแม้แต่กระแสการท่องเที่ยวที่อาจจะนำมาทั้งโอกาสและก็ภัยคุกคามด้วย
ค่ะ จริงด้วยค่ะ
คำถามก็คือ กลไกที่เราวางรากฐานไว้ตั้งแต่ปี สี่สิบสาม เนี่ย มันจะมีความยืดหยุ่น แล้วก็สามารถปรับตัวเพื่อรับมือกับความท้าทายในอนาคตเหล่านี้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ทันท่วงทีแค่ไหน อันนี้คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องติดตามแล้วก็หาทางพัฒนากันต่อไปครับ